สวีดัสสวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องสมบัติชัยนาทชาแนลครับผม มื้อนี้ก็พามาเลาะเบิ่งพืชผลทางการเกษตรนะครับเนาะ มาเลาะเบิ่งพืชผลทางการเกษตรของผม ของชีวิตเกษตรกรนะครับ ของเกษตรกรว่ามันจะเป็นแบบไหนเนาะ นี่ครับ นี่ครับ ป่ามันครับ มาเลาะเบิ่งมันครับผม มาเลาะเบิ่งมัน นี่ ป่ามันครับ เห็นไหมครับ มันก็พร้อมสิก่นแล้วครับ พร้อมสิขุดไปขายแล้ว พร้อมสิขุดไปจำหน่ายแล้วเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับว่ามันจะเป็นแบบไหนครับ นี่แหละครับ นี่คือมันพร้อมขุดเนาะครับเนาะ พร้อมขุดไปขาย ให้พาไปเบิ่งหัวมันครับ หัวมันครับ เห็นไหมครับ สุดยอดไหมครับ มึงดู หัวมันครับ หัวใหญ่ พวงเพชรครับ นี่คือพันธุ์พวงเพชรครับผม แตกอะยะอียีนี่ครับ เห็นบ่ แตกบักคักเลยครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งครับผมนะครับ นี่ นี่ครับ หมู่หัว หมู่หัว พอนะ โอ้ย เห็นบ่ นี่ พอนะ สุดยอดเลยครับ นี่ นี่ครับ มันพันธุ์พวงเพชรครับนี่ พันธุ์พวงเพชร พันธุ์พวงเพชร พันธุ์พวงเพชรมัน หัวใหญ่หัวงามอยู่ หัวดีอยู่ นี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นมันหน่อยครับเนาะ ฝั่งนี้เป็นมันหน่อย เพราะฉะนั้นใหญ่ปานใดกะ ปลูกช่วงตุลาครับนี่ ปลูกตุลา ปลูกหลังฝนเนาะ หลังฝนสิหมด นี่ก็มัน มันแปลงนี้ก็สิขวบหนึ่งแล้วครับ สิขวบหนึ่ง คือปลูกเดือนพฤษภาเนาะ เป็นมันของผมเองนะครับนี่ มันของผม ผมปลูกเดือนพฤษภา นี่นะครับ กะหัวกะใหญ่ดีอยู่ หัวใหญ่ดี หัวงามอยู่ ปลูกมันหน้าพฤษภานี่ พฤษภานี่ก็คือ เอาคู่บ่ได้ครับ เอาคู่มันบ่ได้ คู่บ่ใหญ่ มันก็เลยบ่ขึ้นเนาะ มันก็บ่ขึ้นปานใด เนี่ย มันแตกอะยะอีหยีบ่ บ่ครับ เบิ่งครับ แตกเห็นบ่ มันแตก โอ้ย ตรงนี้ครับ เห็นบ่ นะ นี่ครับ พุ้นนะ โอ้ สุดยอดเลยครับ พุ้นนะ เห็นบ่ แตกฟางง่าพีงี้ครับ ใส่ปุ๋ยเข้าไป ใส่ปุ๋ยใส่นั่นเข้าไป นี่ครับ เห็นบ่ มาให้เบิ่ง มาให้เบิ่งหัว เห็นจะๆ เลย เห็นบ่ ครับ เห็นบ่ พุ้นนะ โอ้โห นี่มันล้มครับนี่ ลมพัดล้ม ลมพัดล้มก็เลยเหลือเป็นแบบนี้เนาะ นี่ นี่ เห็นไหมครับ แตกแล้วครับ นี่ แตกอาญาอีงี้ เห็นบ่ พุ้นนะ มันก็เป็นพันธุ์พวงเพชรเนาะครับเนาะ พวงเพชรกับหัวแตกหัวนั่นอยู่ พุ้นนะ เบิ่งดู ดู สุดยอดเลยครับ ผมพาย่างเบิ่งทางใน เบิ่งดู นี่ครับ เห็นบ่ หัวมัน วิ ฮอยผู้ใดมาขุด ฮอยคนมาขุดบ่นี่ครับ ฮอยคนมาขุดเบิ่งหัวมันครับ นี่ เดี๋ยวผมพาย่างเข้าเบิ่งข้างในครับเนาะ ข้างใน ข้างใน เห็นบ่ ครับ ลำก็งาม ลำก็ใหญ่อยู่ดิ ลำงาม ลำใหญ่อยู่ ดู ป๊าด มันก็ล้มหลายเลย โอ้ย เบิ่งเนี่ย มันล้มคักล้มเนี่ย เบิ่งเนี่ยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ มันล้มคักล้มเนี่ยอีหลีเด้อ พุ้นน่ะ เบิ่งดู ลมมา มันล้มครับ ลมมา มันล้ม ผมก็สิย่างอ้อมเข้าไปเบิ่งนี่ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ ทางพุ้นก็ล้ม อ่ะ ระเนระนาดเลย ทางพุ้นก็ล้มระเนระนาดเลย ล้มก็อยากขุดอยู่หรอกครับ แต่ว่าอัน มันบ่เป็นราคาเนาะครับเนาะ มันบ่เป็นราคา ฝากผู้มี อิหยังก่อ ฝากถึงตัวแทนเกษตรกร ผู้ปลูกมันเด้อ ให้มาเบิ่งเนี่ย ราคามัน เบิ่งครับ เห็นบ่ ฝากเบิ่งตัวแทนแหน่ มาเบิ่งเนี่ย ราคามันเป็นจั่งใด มันคือจั่งต่ำตก ตกต่ำแท้ เบิ่งนี่ พุ้นน่ะ หัวมัน หัวมันก็มันธรรมดา มีแต่หัว มีแต่หัวใหญ่ๆ ดู ผมพาย่างทางนี้ มันก็หัวใหญ่หัวดีอยู่ แต่ว่าราคาให้ติ พอเหลือใจ สิเฮ็ดหยัง สิให้ปลูกอิหยัง ปลูกมันก็หัวบ่ดี เบิ่งครับ ป๊าด หัวมัน มันแตกแล้วครับนี่ ถืกฝนแฮงแตกออกคักแล้ว เห็นบ่ ถืกฝนแฮงแตกออกบักคักเลย พุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ทุกคนแห่งแตกออก แตกออก เสียอย่างเดียวมันบ่เป็นราคาเท่านั้นล่ะพี่น้อง ถ้ามันเป็นราคานี่ โว้ย ป่านี่เอาบ่หมด เอาหนีบ่หมด ปีที่แล้วราคานี่ 2 บาท 3 บาทครับ 3 บาท แต่ว่าปีนี้เหลือบาท 30 ตังค์ครับ ราคา ณ ตอนนี้เนาะ ราคา ณ ตอนนี้วันที่ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ ราคา ณ ตอนนี้วันที่ 8 พฤษภาครับ ราคา ณ วันที่ 8 พฤษภา 8 พฤษภา 2568 มันเป็นตาเหลือใจบ่ เบิ่งนี่ เบิ่งดูหัวมัน โอ้ย เบิ่งดู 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 เป็นตาเหลือใจบ่ หัวมันกับราคามันคือต่างกันคักแท้ เบิ่งนี่ แตกอะหยะอีงี้ พุ้นนะ แตกอะหยะอีงี้เลยครับ หัวมันเบิ่งนี่ พุ้นนะ โอ้ย เบิ่งนี่ ปะทุ ปะทุ เบิ่งนี่ พ่นดินขึ้นมาบักคักเลยนะ พ่นดินขึ้นมา พ่นดินขึ้นมาคือขยายออกบ่ได้ครับนี่ มันลงดินบ่ได้ ลงพื้นบ่ได้ ลงดินถมมาบัดนี้ บัดนี้ก็สิแห้งนะครับนั่น ผมก็อยากจะขุดอยู่ดอก อยากจะขุดไปขายอยู่ แต่ว่ามันราคาคือบ่ดีแท้ ราคาบ่ดี ราคาบ่ดีมันก็เลยบ่อยากขุดครับ หมดกำลังใจสิเฮ็ด เบิ่งดูครับ เหง้าเลยเป็นกิโลครับ เหง้าเป็น 2 โล 3 โลพุ้นเด้ เบิ่งนี่พุ้น หัวมัน เห็นบ่ พุ้นนะ มันแตกอะหยะออกมา โอ้ย เหลือใจ เหลือใจ มึงนี่ หัวมัน พุ้นนะ แตกเหง้าแตกหยังออกมา โอ้ย สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดอีหลี นี่ครับ มันผม มันแปลงนี้เนาะครับเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดอีหลีครับ มันแปลงนี้ ก็ถือว่าได้การอยู่ แต่ว่าเสียอย่างเดียวเนาะ เสียหยังวะติ ราคา เสียดาย เสียราคา บ่เป็นตา บ่เป็นตานั่นเนาะ เอา ก็ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ฝากแหน่ ฝากตัวแทนเกษตรกรน่ะ ที่คัดเลือกเอาไปน่ะ ให้ไปเบิ่งราคาผลผลิต ราคามันสำปะหลังนี่ครับเด้อ ครับผม ก็ฝากตัวแทนนะครับ ฝากไปเบิ่งฝากแยงให้เบิ่งแหน่ ซอยเหลือเกษตรกรแหน่นะครับเด้อ นี่ราคามันตกต่ำแฮง บาท 30 ครับผม นี่ละ ก็ฝากนะครับ เอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องสมบัติชัยนาทชาแนลครับผม สวัสดีครับ